สวัสดีนะนะ สวัสดียามเช้าครับ นี่ตอนนี้เรามาอยู่ อ่างเก็บน้ำแม่สลวมในครับ อำเภอ แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ ตอนนี้ ก็สี่สี่โมงเช้าแล้วครับเพิ่งลงเบ็ดเสร็จ สี่คัน ขอลง ข้างๆน้าเขาครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่สันอ่างครับ ข้างหลัง เดินไกลหน่อยครับ นี่ครับ บาร์ผมจะอยู่บาร์ขวา แอบข้างๆครับ สายแอบ วันนี้มาสายหน่อยจะมีตัวไหม ลุ้นกันไปยาวๆครับ
มึง บางทีบางทีคลิปมันเสีย แล้วเรามีไฟล์
อืม
เก็บไว้ดีกว่า
เฮ้ยเอ็นเอ็น
ช้างก่อน
ตัว
ยะไอ้ยะ
อยู่เนี่ย
ฮะ
เบาๆโอ้ยมันติดคอเดี๋ยวนะ เบาๆ เป็นแบบ
เอาวะ
เหยื่อป่ะเนี่ย เกี่ยวผมเหรอ ไม่เกี่ยวนะมันมันอยู่ป่ะมันเบาๆ เกี่ยวผมเปล่าเนี่ย
ไปซ้ายเลยไปซ้ายเลยของมึงอ่ะ
ไม่มีปลาแล้วมั้งผมเหยื่อป่ะเนี่ยทำไมมันไม่พูด
เดินดึงไปซ้ายด้วย เดินดึงไปทางซ้ายเออไปทางซ้ายมาโดนด้วย
เหยื่อตัวเดียว เหยื่อมันเป็นก้อนอยู่เลย
เฮ้ยมาถ้าไปอยู่นอกเนี่ยแล้วกูอีกครั้งนึง เดินเข้าไปทำไม เอาไป
ตัวแรกครับหลุดไปแล้ว
เฮ้ยกาดำกาดำ
ฮะ
กาดำ
เฮีย
ไอ้ยะ
โอ้โห
ลวกถึงไก่ต้ม
ลองตักไหม ตักไหมลองตักไหม ไหวหมดแล้ว
กาดำอีกแล้วครับ โอ้ยได้ลาบแล้วได้ลาบแล้วสองตัวแล้วกาดำ
อุ้ย
ตัวที่สองตัวที่สอง
โอ้ว้าวสวยงามสวยงาม
ลวกถึงไก่ต้ม
ไปดิครับ ให้กูสิครับ
อืม
คนสองแล้วที่การทำอ่ะ
ตัวที่สองแล้ว
งั้นระวังหัว
เอา
เอาพี่มา
ถึงโลอ่ะ ครึ่งโล
นี่แหละพอดีละ ลากสองคนพอดีกิน
โอ้มันมีเยอะกว่านั้นนะกะ
เพื่อนจะไปใส่หมูประมง ผมว่ามันมีหมูแล้ว
พันกันเหรอ
นี่ไปบัว
รู้นั่นนี่ ตัวเดียว
หวานแสบ ไหนนี่น่ะเจ้าอ่ะ สวย ผมใส่เย็บอะกินเย็บ
เออ พอลุดติดปากในรูบอล
ที่ลากให้ผมใช้
บอลบอลบอลกันกลางกันกลาง ไม่ใช่แล้ว อยู่แล้วนะสมชาย
ใช่เหรอ
ตุ้มยังดิ้นอยู่เลย อ่ะย้อนแล้วย้อนแล้วย้อนแล้วขึ้น
หรอ
มันคือ
ได้ไหมได้โอ้นี่พันนึงเนอะ พันจ้า ได้ไหม มันต้องบอกเรียงแล้ว สบาย โอ้ลินโป้
จันทร์นวลจันทร์กับยี่สก ขึ้นน้ำละ
ลินโป้นี่ยอมไหมล่ะ ลากขึ้นได้เลยนะ ได้ตื้นอ่ะ
ลากขึ้นก็ได้ถ้าใจถึงหน่อย <laughs> ถ้าปลานิลผมลากเยอะ
มีตอดำำอะไรเห็นไหมหน้ามัน
ตักเดี๋ยวเอาตัวดีกว่า ปลาตัวแรก
ตักตัว ใหญ่นะเนี่ยใหญ่ ใหญ่เลยแหละ อ่า
โอ้บอลใหญ่ว่ะ
ใหญ่ ใหญ่กว่าหมดนั่นแหละ โอ้
โลเกินโลแปดนู่นนะนี่นะ
ใหญ่กว่าผมครับ จริงจัง
เฮ้ย
เออจริงจริงพี่
ตุ้ยเหรอ กินขวาเลย ตัวแรก อ่า
สีเหลืองเว้งอ่ะวะ เอาดำน้ำให้ล่ะ
เออ มาเนี่ยเก็บตังค์
ไม่หรอก มาแล้วครับ
วันจันทร์ตัวแรกครับ โลกว่า โลครึ่งมั้งน่าจะได้อยู่
เกิน
เกินใช่ไหมครับนี่ใส่สวยๆ
นี่
อย่า
ยืนยัน
ยืนยันอีกเสียง
หลังซ้ายของหลังเนี่ย อืม เยอะเป็นก้อนเดียว
โคตรแน่นอะ
แน่นอนแท้
สายแช่อย่างเดียวแล้วนี่
จริง
ครึ่งชั่วโมง
ที่เขาว่าเอากันนั่นแหละ <laughs>
เข้าเอา
เขาว่าอัน หน้าหาดนี่คิดเอาดิติ๊กเรื่อง
สวัสดีครับ
ครับพี่
เข้าดีขนาดนั้น
เพิ่งมาเห็นเขาว่ามาเข้าแล้วเพิ่งเพิ่งมานี่
ไอ้ไอ้กับตัวมาจริง
ดีกันนะอัน อันนั้นมัน มันแตกอ่ะวันนั้นเขาตับกระสอบขึ้น
ไหน
หาดนี่มันมีเลยนะกระสอบหาดหน้าขนาด
อ๋อก็แรกนะมันท่วมท่วมนี่เลยนะครับ
แม่น
เด็กเลยน้ำท่วมนี่
แล้วกระสอบมันแตกอ่ะมึงเห็นไหมเนี่ย
เออเนี่ยหาดเขาเนี่ย น้ำขึ้นบนปุ๊บเลย
อ๋อ น้ำก็เลยไหลออกอ่ะ
ครับน้ำกันเลยนี่
อ๋อ แต่ว่าไอ้อันนี้ไหลตลอดเวลากับพี่
ครับแม่
น้ำห้วยเนี่ยอ๋อห้วย
น้ำห้วยออกมา
กินพอได้ ปลาจีนได้นะ
แม่น
แต่หน้าพูดเขาได้ได้เลยนะ
ปลาจีนครับแม่น
แล้วถ้าสมมติหน้าดินลงตั้งหน้าบุรีได้ก็ครับ
ได้กัน
อ๋อกินเหมือนกันนี่นะครับ
ครับ
แต่ว่ามันน่าจะลึกอะนะ
แม่นลึกส่วนหน้าลึก
ผมก็บอกโหผมมารอบแรกผมถามลุงลุงนั่นเปิ้นมาก่อนผมว่าหน้าดินลงไหนดีลุงเขาบอกว่า มาตั้งมาตั้งหลังให้เตอะอีก
อืม
ตั้งหน้าตั้งหน้าขับปีทุ่นร้อยหมดเนี่ย แล้วผมมาตั้งหลังให้ก็ได้
เดี๋ยวเขาเก็บกระเบ็ดกันนะครับเนาะ
ครับ
ผมคิดคนร้อยห้าสิบครับแล้วก็ถ้าคันต่อไปผมบวกเพิ่มคันละห้าสิบบาท
โอเค
คันที่สามที่สี่น่ะ
ครับ
ที่เขาลงคนพิการครับ
นี่ผมลงสี่คัน รถได้กลับผมเพิ่งมาเนี่ย
ได้ เดี๋ยวไอ้ ผมจีเหมาเอาสองร้อยสองร้อยหมดเนาะ
คนละสองร้อยได้ก่อน คนละสองร้อยเนี่ยนะครับ
โอเคครับ
ไอ้ละ เสียบ
โอ้ย
อยู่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 
ยังอยู่ยังอยู่ มือไปโดนเฮ้ยแบบอยู่ว่ะ
เอา
เฮ้ยมือไปโดนใส่นี่ว่ะ ล้นอ่ะ
เอาอีกแล้ว ปิดก่อนปิดก่อน
ตามตัวแล้วเนอะ
อืมเป็นไงฮะ เนี่ยมันลูดไอ้มันมัดตายเลยลูดหมดเนี่ยขอหลบขอหลบเนี่ย
เฮ้ย ขอวิ่งอ่ะ
มันหลบปลานะอุ้ย
หลบต่ออ่ะ
มึงบอกมีตัวเดียวกูได้สองแล้วเนี่ย <laughs> รู้นะ
ว่าอย่าเปิดนืดๆนะนืดๆกับหัว สะพานสองอ่ะเปิดนืดๆอ่ะ โคตรรอบเดียวอ่ะ แหด
เรียบร้อยเลย
เคารพธงชาติอ่ะ
ปลา
รู้จักไหมเคารพธงชาติอ่ะ
เข้าคอเลย
ย่างกะ
กินนะเนี่ยไม่ใช่ว่ามันกินนะ
นี่เจเหรอ
ได้ ภาคเหนือ ไอ้โลหลายตัวอยู่นะ
อะไรอ่ะ ไม่ทาน
เฮีย ห้วยลานก็โดนด่ากะ
ไม่ร้านไม่ร้านก็ไอ้ไอ้นั่นดราม่า ใช่ไหม
ขนาดเดี๋ยวผมตั้งเออเดี๋ยวผมตั้งเออ หาน้อยเหรอ
พันเอ้ยพันหลังปะ
โอ้ยตะเพียน กดสวยด้วย
ปลาอะไรอ๋อ
ลูกมัน
นี่ลูกมัน
แยกเลย
กดงามเลย
กดงามขนาด
กลางเลยว่าเออ ปันนินเลยเหรอ
กูขอยึดขว้าง
กลางไม่กินนะกินซ้ายกินขวาวะเออ
ตะเพียน ไซส์งามๆ อยู่เหรอ
เฮ้ยของจริง
ของจริง ไม่โดนไม่โดนนี่ไม่รู้จะว่าไงแล้วอย่างเงี้ย
เอาต่ออีกที
อย่าใหม่เว้ย ยันเยี่ย
มาตกจริงโอ้ยแย่ คน คนเขาไม่เอาใจช่วยพี่มันต้องมีคนเอาใจช่วยนะดอก
ตกบ้างไม่ได้บ้างอย่างเงี้ยนะ
อืม
ได้ปลาตัวเดียวอย่างเงี้ยทั้งวันเนาะคนจะดูเยอะ
เป็นร้อยโอ้ยเขาอิจฉาเนี่ย อิจฉาไม่ดูละ นี่เก่งละไม่รู้ไม่ไม่กดซับละ
ใกล้ลงใกล้ลง
แต่เช้าอยู่นอกทีนู่นเลย
หางเดี๋ยวมันว่ายมา บักบักไปไหน
อยู่นี่รักได้หรอ
ได้
มันลึกกว่านี้
ตั้มมันเลย
ใหญ่นะ
แง่ปันนินตัวต้องฝ่ามือ
ปลานิล ปลานิลก็
ปันนินปันนิน
ปลานิล
ไปไปยกยกยก
โอ้ ย
หางแดงหางแดงหางแดง
หางแดงปกเลยโอ้ยสวย
แปดขีดอุ้ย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 
อ่ารู้พอดีอ่ะเนาะ อืมก็ได้ลำยกนะแบบใหม่เลยแบบ
ตักเห็นปะ
เฮ้ยอะใจสวย
ซื้อปล่อยตัวนี้ได้ก่อนอ๋อ
ขีดขีด
ซื้อปล่อยได้ละ
สวยงามสวยงามงาม
เช้าใหญ่กว่านี้นะไม่หรอก
น้อยเดี๋ยวนี้อีกอ่ะ
อืม
เฮ้ยขอเบ็ดมาหวัดเข้านี่
กิน กินอย่างใหม่
ปลานิลเดียว นี่ก็เปียกเรื่อยอยู่นะ ปาก
ผมอยากเปลี่ยนเด้อ
เสียใหญ่ฉันไม่เคยออกเลย
คนเริ่มหนุ่ม
ไปละกัน
ตันอยู่ตัน
แล้วว่าลุงว่าไปตัวอันตัวขอแอบตั้งเหนียว เขาห้องกันว่าป่าป่าไม่ตั้งเหนียว ป่าตั้งใต้นั่นเป็นไป ตั้งใต้ก็ต้องเกลียดบ่อยเขาว่าไอ้หันมาไอ้หันลมเนาะ
หนักเยี่ย
เป็นอย่างสีเบาๆอย่างไรนะ เพี้ยนเห็นป่ะ
ก็แรงเลยดู
<laughs> อย่างแรง
เพี้ยน
สองตัวก็ฮะตัวใหญ่รุดก็
ว่ากันข้อมันเด็ดเด็ด
ดู ดู
โอ้ทิชชู่
โอ้โหกินอย่างแรง
อ๋อก็ไอ้ได้แล้วลูก
กินอย่างแรงครับดูนี้น่าจะมีโลเนี่ย
มึงมึง
กินนึกว่ากิโลขึ้นมาขีดเดียวอีก
วัดแรงเกินแล้วหมดเลย
<laughs> สงสัยเกตมันหาย เกตมันหลุด
น้องน้องบอกปลาทูนี่ เอาเขียนออก ลูกแบบคนมานั่น
นี่อย่างตอบเนี่ย
โอ้โห
เงา อัน เอากองไปกองแล้ว เพราะว่านี่ก็ จ้า
ตื่นแล้วตื่นแล้วครับ
เหรอ
เข้าเหรอ ขึ้นขึ้น
ดี
เหมือนมีตอนะ ปลามันอยู่ ใกล้ตอพี่
อืม ลูกมาทางอย่างก้า
อยู่แหละผมว่าอยู่อยู่นะ ขวานี่ตอเนี่ยบาบาผมขอบขวาแล้วก็บาคนซ้ายเนี่ยตอ
มันดันลงเป็นอย่างนั้นดันลง
เพื่อนเมียของเงินกูนี่เงียบไปบ่าย ว่าถึงตายมีอ่ะ
อืม เงินกันแล้ว
ของกูเนี่ยการจะดีเนี่ยเงียบเงียบ กลัว น้ำมันเป็นหุ่น
อ่าหลังรถอ่ะ
โหรู้ด้วยล่ะ พอไม่ชื่อไม่นะมันนั่นนั่นมือผมสองเจอ
กินข้างตอเลย
ต่อเลย
กินข้าง
แผงแผงโซลาร์เซลล์นะ
เข้าไหมอ่ะ มาอยู่ กินเลยสี่ครั้ง โอ้โห
บอนตะเพียน
นินหน่อยผมว่านินนะ กินเดี๋ยวสี่คำเนี่ย
ไม่ใช่ปลานีปลาตะเพียนเนี่ย
ตะเพียนไซส์งาม
น้องมันบอกเอาพระเสียไว้ที่เดิม
ยัง
ลืมแล้วก็
กลับบ้านแล้วว่ะ นอนว่ะแต่ข้าวได้ครบครบอันนี้แล้วว่ะครบยอด
อืม
เบาหมู ตะเพียนนะ นี่น่าเป็นปลานิลนะพี่เนาะข้าวอะไรนี่มันน่าจะเข้ามาบ้าง
ปลาเป็นจะขึ้นมาตีน้ำใสเลย
อยากขึ้นอย่างเดียว โอ้ถ้าไม่หาดไปนี่นะ บันเทิงอะ
น้อยกว่านี้อ่ะ
มากกว่า
ๆมาสักนิดนึง
มาหาเนี่ย
ตะเพียนครับไซส์งามๆตัวนี้ก็ประมาณสี่ตัวโลได้อยู่มั้งเนี่ย เต็มปาก
ขิงยาวไหมไม่ยาว
นี่
พอดี มีขอล่าง
เท่ากันเลย
เท่ากันเลย
ใส่เท่ากัน ตะเพียนเข้าก็ยังดีไม่เหงาครับตะเพียนก็เอา
เงียบเลย ได้สองตัว
นี่ครับ มาดูผลงานนะนะข้างๆครับ
พอด้วยเนาะ
นะไอซ์
สวนเนี่ยเมาแล้ว
แล้วแต่ฟิชชิ่ง
ไม่ได้เอาอย่างอื่นไปสู่นะเอา
<laughs> นี่
เต้นะ
ผลงานรวม
สลวงใน
สลวงในครับ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่ครับหมาย ข้างหลังครับหลังอ่าง สวยงามหนึ่งวันครับ
กี้ถ้าได้ตวง
เหยื่อตกปลาลูกจกหัวตาล หวานเจี๊ยบ นี่เลยครับเหยื่อ
หัวตา
ก็กับลุงโจงอ่ะมันเปลี่ยนกันนะลุงละ
หัวตาล นี่
ลุงจงเอานั้น
ละลุงโจงเอาไปใจมังคุดดำอีก
เออ
ได้อยู่ได้อยู่
หัวตาลพร้อมตก ปังกะทิ
ด้วยเรื่องอะ
นี
นี่่
ใจลุงโจงลุงโจงเอาไปใจมั
วันนี้เขา
<laughs>
งคุดดำอ่ะ
มาดูผลงานเราเต็มกระชัง
นี่เลย มันกระชังเท่านั้นนะก็
เขา เขาจะไล่ด่าไงหมดหมดหัวเหรอ
อันนี้อันนี้เราเรามาสายครับเรามาสิบโมงยังพอมีตัวครับ นี่
เนอะ
ผลงานเรา
เออได้นวลจันทร์พวง
นี่ครับ
ได้ได้อัน
หรือว่าเขาป่วย
เขียนหมดแล้วนะ
นี่ครับ
ขนาดตัวมันจะใหญ่เหมือนเท่ากัน
โอ้โหกล้องถ่ายเนาะ
เที่ยเขาตัวเขาป่วยอันนั้นเพอันนี้จะน้อยเลย
กล้องถ่ายแล้ว
ห้าแต้มครับสวยงาม
กัน
ปกตินี่ไอ้
นวลจันทร์ยี่สกตะเพียน
พ่อครับเอาที่ของมา
ก็คือแต่นี่เป็นตาตามุนะตา
แน่ตัวได้ปะในส่งให้
<laughs> ก็จบทริปเพียงเท่านี้นะครับอ่างเก็บน้ำ แม่สลวงในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ ผลงานเราก็ห้าแต้มครับแต้มสวยๆมาสายครับวันนี้มาสิบโมง มาลองมาครั้งแรกครับ มาลงข้างๆนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากสำหรับ การรับชม
หัวแหลมเทียได้จะพูดนะ
ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับนะนะขอบคุณมากครับ